เอ่อน้องรู้สึกยังไงกับการจัดกิจกรรมของทาง IYASA ที่โรงเรียนสตรีวิทย์สองในวันนี้ครับ
รู้สึกดีครับที่พี่มาให้ความรู้ครับแล้วก็รู้อะไรหลายหลายอย่างเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยครับ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นว่า แบบโครงการประเทศมาเลเซียครับแบบมีโครงการอวกาศก่อนเราแล้วก็ ส่ง แล้วก็ได้ส่งนักบินอวกาศขึ้นไปแล้ว แล้วก็ มีนักบินอวกาศคนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเวียดนามครับ
ที่ได้ทราบจริงๆแล้วทราบมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินข่าวเท่าไหร่ครับเพิ่งรู้เลยครับ
แล้วทราบไหมครับว่าประเทศไทยกำลังจะมีนักบินอวกาศหญิงคนแรกของไทยครับ
เพิ่งทราบ
ไม่ได้ดูข่าว เราคิดว่าตัวเอง คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเยาวชนไทยเนี่ยมีความใฝ่ฝันแบบนี้เราคิดว่า มันเป็นไปได้ไหมครับในอนาคตที่จะมีนักบินอวกาศรุ่นต่อไปที่มาจากเยาวชนไทยอย่างเงี้ย
เป็นไปได้
น้องอยากเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับ
ก็อยากค่ะ
คิดว่าประเทศไทยกับโครงการด้านอวกาศณปัจจุบันเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังในความคิดของพวกเราอะครับ
ยังค่ะ
อยากให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาด้านไหนบ้างครับเสนอมาเลย
แบบว่าทางไม่ค่อยมีใครหน่วยงานไหนสนับสนุนเท่าไหร่ครับก็เลยแบบดูไม่ค่อย ไม่ค่อยดูแบบไม่ค่อยดูน่าดูเด่นเท่าไหร่เลยครับก็เลย
ไม่ค่อยมีการสนับสนุนเท่าที่ควร
ภาคเอกชนไม่ค่อยมีความสนใจเรื่องของทางดาราศาสตร์และอวกาศมากเท่าไหร่ครับ
ถ้าอยากให้พัฒนาเนี่ยอยากให้เน้นลงไปที่จุดไหนนะครับ
การค้นคว้าครับ
ค้นคว้าเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอวกาศให้มากขึ้น
เช่น
เพื่อจะนำประโยชน์ที่ได้จากการค้นคว้ามาใช้ใน โลกนี้ครับ
มีอะไรที่น้องอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับวงการด้านอวกาศไหมครับที่อยากให้เขาปรับปรุงหรือพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ให้ช่วยให้สนับสนุนการศึกษาอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นแล้วก็ช่วยสนับสนุน พวกหนูให้ไปถึงจุดนั้นได้
ครับมีอะไรเพิ่มเติม
มีโครงการแบบนี้อีกเยอะๆครับ
โอเค